สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับซึ่งเหมือนเดิมครับเป็น Minecraft เอฟ พี เอส โอเคเพื่อนสวัสดีเฮ้ยทำไมมึงยืนนิ่งอะไรแบบนี้วะเนี่ย นี่กูถือมีดอยู่ใช่ไหมเนี่ย โอ้ <laughs> สุดยอด บุกบุกบุกอ๋อมันอยู่ข้างบนโอ้โหแม่งตายวะ สัตว์มันอยู่ข้างบน ได้เลยเดี๋ยวเจอกันมันต้องมี sniper อยู่วะโอ้โหนี่ไง นี่ไงมี sniper ด้วย เฮ้ยมันเป็นลูกซองเนี่ยเออนี่มันต้องอันนี้ หืม headshot อ้าวแล้วกูก็ตายเก่งเหรอวะมึงเก่งอะ มึงอย่ายืนบังดีฮะข้างกูนี่มีกบฏชอบยืนบังอย่างเลย โอ้ยด่านอะไรวะเนี่ยอ้าวนี่มันข้างมันไม่หรอวะอ่ะ หัวขาด นี่ headshot บูม headshot บูม headshot บูม headshot ฝรั่งไอ้อื้อมึงตายมึงตายรัวๆไปไอ้ไฟเอ้า มึงมาไงวะเนี่ยเอ้านี่มันข้างกูดิวะเอ้าโดดโดดมั่วโดดมั่วได้ไง มึงอืมโดดมั่วเหรอ โอ้โหปราสาทระเบิด โอ้ชนะ ออน <laughs> ทำไมพวกมึงอยู่ข้างบนกันหมดเลยวะเอาตายนี่ต้องไปหล่อยบุกแล้วโถนี่หัวแตกมึง <laughs> โอ้ยไหนวะเอาเกิดแล้วหัวแตกหัวแตกดิหัวแตกดิ เอายิงตัวกูก็ยิงของแม่งโคตรแรงปืน อือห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 ือ หือกะอือตายโอ้โคตรแรงเอางงงเอาชิบหายแล้วต้นไม้ยิงไม่ได้ต้นไม้แม่งยิงไม่ได้นะ อือหือหือ เล่นคุณยักษ์ โอ้ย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 มันมาวะมันมาวะ เอาเว้ยโอ้โห ตายควงมีดเอ้ยควงได้ด้วย เพื่อหนึ่งห้าครับ sniper เหมือนเดิม อุ้ยโอ้โหแม่งอ๋ออยู่ในนี้อยู่นี้ อันนั้นนั่นแม่งหลบหลบเก่ง โดนวะเนี่ยเอาโดนเว้ย headshot อือ headshot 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 ช็อตอ้าวเฮียแล้วกูตกสะพาน โอ้ยโอ้ยแม่งบุกมาเยอะตายห่าเลย เอาโหยมันเข้ามายันในนี้เลยอะ ไอ้สัตว์ยิงมัน แม่งโคตรเถื่อน อย่าให้รู้นะพวกมึงเนี่ยใครกบฏวะไหนยิงมัน Headshot ตายไม่ใช่ headshot อือตายมึงสองตี สองตัวครับนัดละตัวเลยโคตรแรง เอาเกิดไปดิเกิดเกิดเอ้ยตายโคตรแรงอุ้ยไอสัตว์โอ้ กูตายเลย ชิบหายโดดลงไปทำไมวะเนี่ย โอ้สุดยอดคนมัน เอ้านี่หัวแตกไปดิ ตายเอาแล้วกูมาละ โอ้ยดักเกิดโอ้ยแม่งตายเหมือนกัน อีกนาทีเดียวยี่ป่ายยี่หมดเวลาละเฮ้ยมันมันบุกมามันบุกมายิงมันเอาเหรอ เอาวะอืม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 ไป อืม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 ไป ลบเลยลบเลยทิศ อ๋ออ๋อตายเฮ้ยเอียงคือต้นไม้เกือบไปโอ้ข้างบน โอ้ ถล่มมัน อ๋อตายตายเอานี่ตายเหมือนกันเอาไม่เห็นไม่เห็น เอาตายมึงตายยาวเอาไม่เห็นกูด้วยไอ้วัวเอ้ย อ่ะไม่ตายเว้ยอือ สไนยิงแม่งนัดเดียวอือ อือ ฝรั่งคนโง่เลย อ่ะเดินไม่ได้มองเลยเอาไม่เห็นกูจริงแล้ววะเนี่ยกูยืนตรงนี้เลยนะ โอ้โหตายวะ เอาวินไปแล้วชนะแล้ว กากกากกาก สำหรับคลิปนี้ก็เกรียนฝรั่งเหมือนเดิมนะครับ กากเหมือนเดิมเนี่ยเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าผมว่าเราจะไป ตบฝรั่งใน Minecraft เนี่ย ที่ไหนอีก สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมนะก็กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะเอาไว้มาหากันใหม่ครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับพี่บายเจอกัน ทำดี ดี ดีมาก ดับห้าอะไรเปิดไฟเลยบ้าบอยไหมพวกมึงเนี่ย ดี ดีมากดีไปเล่นกับพ่อมึงไอ้เหี้ย